สีสันเมืองไทย
นะ
จะบอกให้
น่าจะบอกให้ วันนี้มาที่จังหวัดนครนายกนะครับเมืองมรดกโลกเพราะอยู่ติดเขาใหญ่ เรามาดูเขื่อนขุนด่านปราการชนเขื่อนคอนกรีตขนาดใหญ่ซึ่งให้ความอุดมสมบูรณ์ด้านน้ำกับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นนครนายกไม่ว่าจะเป็นปราจีนบุรีไม่ว่าจะเป็นฉะเชิงเทรานะครับแล้วน้ำที่เขื่อนนี้กักไว้ก็คือน้ำตกเหวนรก
ใช่ครับ
นะเอามาแล้วก็เอามาหล่อเลี้ยงพี่น้องประชาชนวันนี้มาด้วยบรรยากาศที่อาจจะแปลกไปกลางคืนเขื่อนก็มีความสวยงามเพราะว่าพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นี้นะครับจัดงานขึ้นมาและงานนั้นก็เกี่ยวกับ ผู้สรรสร้างเขื่อนคือในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราพระองค์ท่าน มีพระดำริให้สร้างเขื่อนนี้ ยังประโยชน์มาถึงนี่เพราะฉะนั้นคุณค่าของเขื่อนนี้มันมหาศาลในแง่จิตใจของผู้คนพูดสักนิดครับ
นะครับ ก็ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่นะครับของชาวนครนายกดีขึ้นครับสมกับการทำงานของเขื่อนที่ว่าเขื่อนขุนด่านปราการชนลดน้ำยามท่วมเติมน้ำยามแล้งแปลงดินยามเปรี้ยวและพัฒนาอาชีพเพื่อคุณภาพชีวิตครับ
นี่
เราก็จัดปีนี้เป็นปีที่2แล้วนะคะ การค้าขายในจังหวัดทำให้เศรษฐกิจดียิ่งขึ้นไปค่ะ
พูดเลย ครับนครนายกมีคำขวัญว่า
เมืองในฝันที่ใกล้กรุงภูเขางาม
โอ้
น้ำตกสวย รวยธรรมชาติ ปราศจากมลพิษ
และนี่คือคุณค่าของเขื่อนที่มากทั้งปริมาณน้ำอุปโภคบริโภคและคุณค่าทางจิตใจที่คนไทยจะลืมเลือนไม่ลง นะ
นะ
จะบอกให้
จะบอกให้
เขื่อนดีมีอยู่ทั่วไทยนี่อีกเขื่อนไงเขื่อนขุนด่านปราการชน <laughs> พี่น้องทุกทุกคนทุกหมู่บ้านตำบลได้ใช้น้ำที่นี่
สีสันเมืองไทย